ไปไหน นอนอยู่นี่แหละอิ่มแล้วอะ นอนเลย นอนอยู่เนี้ย นะ ลมเย็นๆตรงเนี้ย น่านลมพัดเย็นจังเลยวะ ลมพัดเย็นจังเลยวะ เออนอนนี่แหละไม่ต้องไปนอนตรงโค้งตรงโค้งมันอันตรายรู้ไหม รถมาเหยียบตุ้มเลย นอนรถเหยียบตุ้มเลย ใช่ รถมันเฉี่ยวนั่นมัน มาเร็วๆมันเข้าโค้งเหยียบเบ๊ะเลย นอนอยู่เนี่ยนะแม่ไปแล้วนะ เห็นไหม แม่ไปแล้ว แม่ร้อนแดดละ ไปแล้วนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะ มด อ้าว ไอ้นี่มายังไงอีกเนี่ย วิ่งอยู่นี่เองไอ้สองตัวเนี่ย วิ่งอยู่นี่เองมานี่มา มาลูกมา มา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  มา มากินข้าวมา เอาลูกเอา เอา เอา นี่ เอาลูกเอา อืมลูกข้าว มันไปอยู่กันไหนกันมาเนี่ยตั้งแต่พ่อมาปล่อยวันแรกเห็นน่ะ ไม่เห็นอีกเลยอยู่กับงัวเหรอ